สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพรวมเศรษฐกิจไทยในช่วง 9 ปีที่น่าสนใจมาก ๆ คือตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2566 นะคะ เรามีข้อมูลจากรายงานประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจฉบับหนึ่ง ซึ่งให้มุมมองที่ชวนคิดเหมือนกันค่ะ
ครับ รายงานนี้ก็ฉายภาพรวมออกมาว่า ถึงแม้จะมีความพยายามรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจไว้นะครับ แต่ว่าเศรษฐกิจไทยในภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าขยายตัวในอัตราที่ช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเลยเมื่อเทียบกับช่วง 10 ปีก่อนหน้า
ช้าลงนี่คือแค่ไหนคะ พอจะมีตัวเลขไหม
ครับ ที่น่าสนใจคือค่าเฉลี่ย GDP ช่วง 9 ปีนี้นะครับ โตแค่ประมาณ 1.81%ต่อปีเอง
โห 1.8
ครับ เทียบกับค่าเฉลี่ยราวๆ 3.8%ในช่วงทศวรรษก่อนหน้า คือ 2548 ถึง 2556
ต่างกันเยอะมากนะคะ เกินครึ่งเลย
ใช่ครับ หายไปเยอะ และที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่ช้าลงเมื่อเทียบกับอดีตของเราเองนะครับ แต่ยังตามหลังเพื่อนบ้านในอาเซียนหลายประเทศด้วย
อ๋อ อย่างเช่นประเทศไหนบ้างคะ
อย่างเวียดนามเนี่ยเฉลี่ยช่วงเดียวกันโตประมาณ 6%กว่าๆเลยนะครับ หรือมาเลเซียก็ประมาณ 4.6%
อืม ซึ่งเราก็เจอวิกฤตอย่างโควิดคล้ายๆกันแต่เราเติบโตช้ากว่ามาก
ถูกต้องครับ รายงานเลยมองว่ามันสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างภายในของเราเองด้วยส่วนหนึ่ง ไม่ใช่แค่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียว
เข้าใจเลยค่ะ แล้วนอกจากเรื่องการเติบโตที่ช้าลง รายงานพูดถึงประเด็นอื่น ๆ อีกไหมคะ อย่างเรื่องหนี้สินอะไรแบบเนี้ย
พูดถึงชัดเจนเลยครับ เป็นอีกจุดที่รายงานเน้นย้ำมาก คือเรื่องภาระหนี้ที่เพิ่มสูงขึ้น ทั้งหนี้สาธารณะแล้วก็หนี้ครัวเรือน
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะตัวเลข
หนี้สาธารณะนี่ขยับจากประมาณ 35%ของ GDP ในปี 57 นะครับ ขึ้นไปอยู่ที่เกิน 61% ณ สิ้นปี 66
เพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะ เกือบเท่าตัว
ครับ ส่วนหนี้ครัวเรือน อันนี้น่ากังวลไม่แพ้กัน จากประมาณ 80%ก็พุ่งไปเกิน 91%ของ GDP ในช่วงเวลาเดียวกัน
6 91%
ครับ ซึ่งระดับหนี้ที่สูงขนาดนี้เนี่ย รายงานมองว่าเป็นความเปราะบางสำคัญเลย มันไปจำกัดพื้นที่ทางการคลังของภาครัฐ คือจะทำนโยบายกระตุ้นอะไรก็ทำได้ยากขึ้น
แล้วก็คงกระทบกับกำลังซื้อของคนทั่วไปด้วยใช่ไหมคะ
กระทบเต็มๆครับ เพราะคนมีหนี้เยอะกำลังซื้อก็น้อยลง การบริโภคในประเทศก็ฝืดเคือง เศรษฐกิจก็หมุนเวียนได้ไม่คล่องตัวเท่าที่ควร
เป็นปัญหาที่หนักอกทั้งภาครัฐและภาคประชาชนเลยนะคะ แล้วเรื่องความเหลื่อมล้ำราคาที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ มีความคืบหน้าบ้างไหม
คือแม้ว่าเราจะเห็นนโยบายช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางออกมาบ้าง อย่างเช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อันนี้ก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าไปได้ระดับหนึ่ง แต่รายงานก็ชี้ว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำในเชิงโครงสร้างเนี่ยมันยังไม่ได้คลี่คลายอย่างจริงจังเท่าไหร่
วัดจากอะไรคะ พอจะมีตัวชี้วัดไหม
เขาดูกันที่ดัชนีจีนี่ครับ ซึ่งใช้วัดความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ยิ่งค่าสูงก็ยิ่งเหลื่อมล้ำมาก ของไทยเราในปี 2564 เนี่ยอยู่ที่ 3%ซึ่งข้อมูลจากธนาคารโลกบอกว่าสูงที่สุดในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกในปีนั้นเลย
หรอคะ สูงสุดในภูมิภาคเลยเหรอคะเนี่ย แสดงว่าช่องว่างยังเป็นปัญหาใหญ่จริง
ครับ ปัญหาเชิงโครงสร้างตรงนี้ยังแก้ไม่ตกเท่าไหร่
ๆ แล้วนโยบายเศรษฐกิจใหญ่ ๆ ที่รัฐบาลพยายามผลักดันล่ะคะ อย่างประเทศไทย 4.0 หรือ EEC ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก รวมถึงการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ หรือ FDI พวกนี้รายงานเขามองผลลัพธ์ยังไงบ้างคะ
รายงานประเมินว่าแม้จะมีความพยายาม มีความตั้งใจที่ดีนะครับ แต่ผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจจริง ๆ ไปสู่อุตสาหกรรมที่ใช้นวัตกรรมมากขึ้นเนี่ย ในภาพรวมก็ยังค่อนข้างจำกัด
จำกัดหมายถึงยังไงคะ
คือการลงทุนของภาคเอกชนโดยรวมก็ยังดูซบเซาไม่ได้คึกคักมากนัก ส่วนการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ FDI ก็มีความผันผวน ไม่ได้เติบโตแบบแข็งแกร่งต่อเนื่องเท่าที่คาดหวังไว้ครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วก็เลยนึกถึงคำว่า ความเสียหายทางเศรษฐกิจที่รายงานใช้ มันดูค่อนข้างแรงนะคะคำนี้ ในรายงานเขาหมายถึงอะไรกันแน่คะ
ใช่ครับ คำนี้อาจจะฟังดูน่าตกใจนิดหนึ่ง แต่รายงานอธิบายว่าคงไม่ได้หมายถึงเศรษฐกิจพังล่มสลายอะไรแบบนั้นนะครับ แต่เป็นการประเมินว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ยมันเติบโตต่ำกว่าศักยภาพที่ควรจะเป็น มาเป็นเวลานานพอสมควร
อ๋อ ต่ำกว่าศักยภาพ
ครับ แล้วการเติบโตต่ำๆแบบนี้มันก็ทำให้ความเปราะบางเชิงโครงสร้างต่างๆ มันสะสมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้หรือความสามารถในการแข่งขัน และที่สำคัญคือมันเกิดสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนค่าเสียโอกาส opportunity cost ขึ้นมา
ต้นทุนค่าเสียโอกาส
ครับ คือเหมือนกับว่าเราพลาดโอกาสที่จะปฏิรูปเศรษฐกิจในเชิงลึก ปรับโครงสร้างในเรื่องที่จำเป็นจริง ๆ เพื่อให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนไป เพราะอาจจะมุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหาระยะสั้น หรือรักษาเสถียรภาพเป็นหลักมากกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปภาพรวมจากรายงานนี้ก็คือ ตลอด 9 ปีที่ผ่านมา แม้จะมีความพยายามประคองเศรษฐกิจ แต่ก็เผชิญความท้าทายเชิงโครงสร้างหลายด้านพร้อม ๆ กันเลย ทั้งเรื่องโตช้าหนี้เยอะ เหลื่อมล้ำสูง แล้วการปรับโครงสร้างก็อาจจะยังไม่เห็นผลเท่าที่ควร
ถูกต้องครับ มันเป็นภาพสะท้อนของปัญหาที่สะสมมานาน ซึ่งปัจจัยภายนอกอย่างโควิดก็ส่วนหนึ่ง แต่ปัจจัยภายในเชิงโครงสร้างของเราเองก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้เราอาจจะฟื้นตัว หรือปรับตัวได้ช้ากว่าที่ควรจะเป็น หรือช้ากว่าประเทศอื่น ๆ ในบริบทคล้าย ๆ กัน
ค่ะ ข้อมูลนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากจริง ๆ นะคะ แล้วก็ทิ้งโจทย์ใหญ่ไว้ให้เราคิดต่อกันด้วย
ครับ โจทย์ใหญ่เลย
ว่าถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ย การปฏิรูปเชิงโครงสร้างที่จำเป็นจริง ๆ เพื่อจะแก้ปัญหาที่สะสมมาเหล่านี้ แล้วก็เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน เตรียมรับมือกับความท้าทายใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นสังคมสูงวัยเรื่อง climate change หรือการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล การปฏิรูปที่ว่าเนี่ยมันควรจะต้องหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็อาจจะต้องใช้ความกล้าหาญมากแค่ไหน ถึงจะพาเศรษฐกิจไทยให้ก้าวต่อไปได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ นะคะ
นั่นสิครับ เป็นคำถามสำคัญที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ